สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะหัวแก๊สนะฮะ หัวเตาแก๊สนะฮะไม่ใช่หัวแก๊สนะฮะ มันมันตันบ่อยมันเป็นเพราะอะไรนะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ นี่นะฮะ หัวแก๊สที่มันตันบ่อยนะฮะ หัวเตาแก๊สนะฮะต้องมีคำว่าเตาเข้าไปด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะน้ำมันหยดเข้าไปเห็นไหมฮะ หยดไปโดน หยดไปโดนหัวเตาแก๊สนะฮะต้องหัวเตาด้วยนะฮะหัวแล้วก็เตาแก๊สนะฮะ อย่าอย่าใช้คำว่าหัวแก๊สนะฮะหัวแก๊สคือตัวนี้นะฮะ หัวเตาแก๊สนะฮะต้องมีคำว่าเตาเข้าไปด้วยเห็นไหมฮะมันหยดเข้าไปแล้วมันติดนะฮะมันเป็นสนิม เดี๋ยว จะอธิบายให้แจ่มๆไปเลย นะฮะ ก็คือให้เราดับ ปิดตรงนี้ก่อนนะฮะคือน้ำมันหยดเข้าไปที่ ตัวของหัวเตาแก๊สนะฮะ เดี๋ยวผมหาผ้า หยิบเขาออกสักก่อน วาบ นะฮะเรียบร้อย คือข้อควรปฏิบัตินะฮะก่อนการ ก่อนการจุดเตานะฮะ อันนี้ปิดแก๊สเรียบร้อยนะฮะ คือเราจะต้องขยับเขาก่อนนะฮะ น่เห็นไหมฮะ เกือบเป็นสนิมซะแล้ว อย่าใช้มือนะฮะอันตรายเผื่อจังหวะเขาร้อนอยู่นะฮะ ใช้ที่จุดแก๊สก็ได้ใช้หางส้อมก็ได้ นะฮะใช้หางช้อนแบบนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวขอย้ายมุมนิดหนึ่ง แดดมานะฮะ ใช้หางช้อนแบบนี้นะฮะขยับเสร็จปุ๊บเปิดแก๊สนะฮะ แล้วก็จุด นะเรียบร้อยนะฮะ ก็คือเรา เราจะจุดแก๊สเนี่ยเราจะ ขยับเขาก่อนนะฮะ อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งขยับสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ขยับเลยไม่ได้นะฮะ เนี่ยขยับหมุนเขาเล่นแบบเนี้ยนะฮะเนี่ยหมุนเขาเล่นไปก่อน อาทิตย์หนึ่งขยับสักครั้งหนึ่งก็ยังดีคือนึกขึ้นได้ นะฮะเอ้ยขยับหัวเตาแก๊สก่อนนะ ใช้หางช้อนก็ได้ นะ แล้วก็จุด โอ้ย แมกนีโตของผมมันพังนะฮะ จังหวะดีก็เลยใช้ตัว ปืน ยิงแก๊สนะฮะ ช่วย มันก็เลยใช้ปืนยิงแก๊สนี่แหละเข็นบางทีก็ใช้ช้อนนะฮะคืออันตรายนะฮะอย่าไปใช้มือโดยตรงนะฮะอันนี้ขอเตือนนะฮะ เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าจังหวะนั้นมันร้อนหรือไม่ร้อนนะฮะ หรือว่าเรานึกขึ้นได้ตอนนี้มันร้อนอยู่แล้วเรามาขยับเขานะฮะเนี่ยมาขยับแบบเนี้ย เพื่อไม่ให้มันตันไม่ให้มันเป็นสนิมนะฮะเนี่ยขยับบ่อยๆนะฮะ ก่อนจุดแก๊สทุกครั้งก็ขยับสักนิดนึงนะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะฮะอธิบายปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย นะฮะคราวนี้หัวเตาแก๊สไม่ตันนะฮะ โอ้โห ร้านขายหัวเตาแก๊สนะฮะจะได้เงินผมอีกนานไหมเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นยี่สิบสามสิบปีขึ้นอัพขึ้นไปนะ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับ